สวัสดีครับ ช่องโบราณบานเบิกครับ ช่องเราจะนำหนังสือเก่าๆ สิ่งสะสมเก่าๆมารีวิวให้ท่านได้ชมกันนะครับ อย่างไรก็ตามก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับวันนี้จะมารีวิว นิตยสาร พระเครื่องสยามอมูเล็ตเล่มที่ 25 นะครับ เล่มที่ 25 นี้หน้าปกก็จะเป็น พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ เล่มที่ 26 นี้นะครับก็ ออกจำหน่ายประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2554 นะครับ ด้านหน้าเป็นพระ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับแต่ด้านหลังจะเป็น พระพุทธรูปเดี๋ยวก็ดูรายละเอียดในเล่มนะครับว่าเป็นพิมพ์ไหนนะครับนี่ฮะ สวยงามมากนะครับ พิมพ์นี้ ครับเรามาดูรายละเอียดกัน นะ ด้านในก็จะเป็น นี่ฮะ เดี๋ยวผม พูดถึงอันนี้นิดหนึ่ง จากที่เล่มที่แล้วนะครับที่ว่ามันจะมีอยู่หน้าหนึ่งที่ เขามีข้อมูลคลาดเคลื่อนเรื่องของ การบอก พิมพ์พระเนี่ยฮะที่ผมบอกว่ามันเป็นขุนแผนใบพุทรานะแต่ว่าในรายละเอียดของเล่มที่แล้วเนี่ยระบุว่าเป็นขุนแผนเคลือบพิมพ์อกใหญ่ นี่ครับอันนี้ทางบรรณาธิการเขาก็ได้เอามาแก้ข้อมูลให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูรายละเอียดกัน อันนี้ เล่มนี้นะครับเขาจะมี แปลกกว่าเล่มอื่นก็คือจะมีภาพของ อันนี้เป็นพระอิศวรศิลปะสุโขทัยนะครับมาลงขั้น ใน ขั้นสารบัญภาพสารบัญไว้ให้นะครับ คราวนี้ก็จะเป็นเรื่อง คอลัมน์จากปกนะครับก็คือคอลัมน์เรื่องเล่าจากปก ก็จะเป็นเรื่องของพระปิตาเนื้อผงคลุกรักของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์จังหวัดชลบุรีนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนี่ถือว่าเป็น วัตถุมงคลยอดนิยมที่มูลค่าสูงมากนะครับ ถ้าใครได้ติดตามข่าวในวงการพระเครื่องก็จะทราบข่าวว่ามีพระปิดตา หลวงพ่อแก้ว พิมพ์ใหญ่หลังแบบอยู่องค์หนึ่งที่มูลค่าในการสะสมสูงถึง300ล้านบาทนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นมูลค่าสูงมากๆจริงๆนะครับ ข้อมูล ของคอลัมน์นี้ครับเขาจะลงข้อมูลเกี่ยวกับหลวงพ่อแก้วแล้วก็เรื่องของการสร้างพระปิดตานะครับ อันนี้ประวัติของพ่อแก้วนะครับแล้วก็มีภาพพระปิดตาหลวงพ่อแก้วมาให้ดูกันนะครับ ประวัติพระอาจารย์แล้วก็การสร้างนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีรูปตัวอย่างอันนี้จากภาพหน้าปกก็จะมาลงรายละเอียดว่าวัตถุมงคลหรือพระปิดตาหน้าปก เล่มนี้องค์นี้มีลักษณะเป็นยังไงทุกมุมเลยนะครับให้ดูทุกมุมเลยนะครับ ภาพคมชัดสวยงามมากครับ จากนั้นก็จะมีองค์อื่นๆมาให้ดูนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันคือ หลังเรียบนะครับ อันนี้ฮะหลังแบบ นะครับหลังแบบ คนที่ชอบพระปิดตาก็ ผมว่า เป้าหมายสูงสุดคนที่ชอบพระปิดตาก็คงจะเป็น พระหลวงปู่แก้วนี่แหละครับ นี่ฮะ ก็จะมี หลายๆองค์มาให้ดูนะครับแล้วก็ภาพก็ค่อนข้างชัดเพราะนั้นก็เอามาดูศึกษา รูปลักษณะนะครับเนื้อนะครับ พิมพ์นะครับได้นะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่หลังแบบ นะครับพิมพ์ที่องค์ ที่มีมูลค่าองค์ละ300กว่าล้านบาทนั่นก็เป็นพิมพ์เดียวกันพิมพ์กับรูปนี้นะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์กลางนะครับ อันนี้พิมพ์เล็กหลังเรียบพิมพ์เล็กหลังแบบ เนี่ยฮะ จากพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับคอลัมน์ถัดมาคือพระเครื่องดีต้องมีไว้ก็จะเป็นเรื่องของ พระปิดตามหาอุดยันยุ่งของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ฮะ พระปิดตายันยุ่งของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยมีเสน่ห์มากนะครับ แต่ละองค์เนี่ยจะไม่ซ้ำแบบกันนะครับแล้วก็ลักษณะรูปลักษณ์เนี่ย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ฮะอันนี้จากหลังปกนะครับ เป็นภาพปกหลังก็คือเป็น คอลัมน์เขาจะชื่อว่าพระบูชาสยามสมัยนะครับอันนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ประทับบนฐานบัวภายในซุ้มเรือนแก้วนะครับศิลปะลพบุรีตั้งแต่พุทธศตวรรษที่18นู่นเนี่ยนะครับ สวยนะครับสวยงามจริงๆครับ จากนั้นก็จะเป็นคอลัมน์พระเครื่องในความทรงจำนะครับ อันนี้พระกำแพงเม็ดขนุนนะครับกรุลานทุ่งเศรษฐีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ภาพชัดสวยงามมากนะครับ นี่พระนางพญาพิมพ์เขาโค้งนะครับนี่ฮะพิมพ์เขาโค้ง สวยงามมาก มองเห็นเนื้อภาพเขาชัดนะครับในตีพิมพ์มันก็เลยมองเห็นเนื้อได้ชัดนะครับ อันนี้พระลือหน้ามงคล นี่ฮะดูฮะ ตีพิมพ์แล้วมองเห็นเนื้อศึกษาเนื้อได้เลยนะครับ อันนี้พระยอด อัฏฐารสพิมพ์เล็กนะครับ โอ้โห คราบกรุ คราบไข่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้พระกิ่งของตะเคียนนะครับ พระวัดจุฬามณีนะครับอันนี้พิมพ์ฤาษีหลังนางนะครับ หลวงพ่อดิน นะครับ วัดบางวัวนะครับ นี่พระพุทธชินสีของวัดสุทัศน์นะครับ อันนี้ของเป็นพระผงส่งน้ำเนื้อผงผสมเกศา ของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ นะ เจริญนะครับ นี่ฮะ ดูสิฮะภาพเขาชัดนะแล้วก็ มันทำให้ศึกษาเนื้อพระได้ฮะ สามารถศึกษาเนื้อพระได้เลยนะครับ นี่ราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคอลัมน์เซียนชี้ตำหนินะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของเป็นพระพุทธรูปศิลปะขนมต้มนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ เชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบกันนะครับ นี่ครับ แล้วจาก เขาก็จะอธิบายนะครับจากเชียงแสนสิงห์หนึ่งกับแบบขนมต้มเนี่ยเขาจะเทียบกันว่าอันไหนที่เป็นขนมต้มอันไหนที่เป็น เชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับ เขาก็จะบรรยายคนที่ นิยมสะสมพระบูชาเนี่ยครับก็ น่าจะ มีเล่มนี้ไว้ศึกษาดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคอลัมน์พระนารายณ์ราชนิเวศเมืองลพบุรีนะครับ คอลัมน์ถัดมาก็เป็นเรื่องคอลัมน์หอภาพสยามอมูเล็ตนะครับ อันนี้เอาเหรียญ เหรียญมหาสมณนุตมาภิเษกนะครับ พระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวชิราลงกรณ์นะครับ หรือเหรียญบาทน้ำมนต์นะที่เราเรียกกันง่ายๆ ของวัดบวรเนี่ยครับเอามาลงเป็นตัวอย่าง ภาพชัดนะครับ ภาพชัดถ่ายได้สวยนะครับ อันนี้พระ 25 พุทธศตวรรษเนื้อทองคำ ครับ นี่พระหลวงปู่ศุขนะครับ จากนั้นก็จะเป็นคอลัมน์ Amulet Sale Room นะครับ ก็คือ ก็มีเซียนผู้สะสมนะครับ เอาพระ ของตัวเองมาลงเพื่อแบ่งปันกันนะครับ ในสมัยนั้นเนาะ ครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ คอลัมน์ต่อมาก็พระดีเมืองเหนือ เล่มนี้ลงเรื่องครูบา อินโทนะครับ วัดทุ่งปุยก็ตอนที่2เลยนะครับ ประวัติอาจารย์พร้อมทั้งวัตถุมงคลของอาจารย์นะครับ คอลัมน์สุดยอดตำนานเครื่องรางแห่งแผ่นดิน นะครับ ก็ ต่อเนื่องจากเล่มที่แล้วนะครับ มีดเทพสัตราวุธตำรับ วัดประดู่โรงธรรมอยุธยานะครับเนี่ยตอนที่2แล้วนะครับ ต่อมาก็ เป็นคอลัมน์ประวัติพ่อท่านพรหมวัดพลานุภาพนะครับพร้อมทั้งวัตถุมงคลของ ท่านนะครับ คอลัมน์ปกิณกะพระสยามนะครับ ตอนพระเครื่องหนุนดวงชะตาเสริมราศีอันนี้ตอนจบนะครับ ตอนจบนะอันนี้ ก็ มีพระในหน้านี้ก็จะมีอยู่3องค์นะครับมีพระปางส้นหาเนื้อเมฆสิทธิ์ ของหลวงพ่อทับวรนงนะครับแล้วก็มีผงยาพระผงยาจิดามณีอันนี้พิมพ์ซุ้มแหลม แล้วก็นี้พิมพ์ซุ้มรัศมีสององค์นี้เป็นของหลวงปู่บุญนะครับ อันนี้ก็หลวงปู่บุญเหมือนกันเป็นผงยา นะฮะนี่ผงยา อันนี้เนื้อเมฆสิทธิ์วัดอนงคารามนะครับ คอลัมน์ถัดมายอดพระเครื่องเรืองอาคมนะครับก็เป็นหลวงพ่อดำ ชาตสุโขนะครับ อยู่อำเภอพยุหคีรีนครสวรรค์นะครับ วัดหัวทะเลนะครับ นี่ครับประวัติของพระอาจารย์รวมทั้งวัตถุมงคลนะครับนี่ ครับ คอลัมน์ร้อยเทพเรืองนามนะครับ เล่มนี้เป็นเรื่องของพระวรุณนะครับเล่มที่แล้วเรื่องของพระยมนะครับ โดยท่านอาจารย์สอบลายน้อยนะครับ นี่ฮะ คอลัมน์วิชาอาถรรพ์นะครับ ก็เล่มนี้ลงเรื่องพระยันยม สลัก เกลานะครับ นี่ฮะ ก็เป็นเรื่องของตะกรุด หลวงพ่อกุลวัดพระนอนนะครับ เป็น ยันพระยันยมสลักเกลานะครับคือใครสนใจศึกษาก็เนี่ยหาเล่มนี้มาดูนะครับ นี่ฮะ จากนั้นก็เป็นเรื่องของ คอลัมน์คุยเฟื่องเรื่องของสะสมนะครับ ก็เล่มนี้ลงการสัมภาษณ์คุณบอยท่าพระจันทร์นะครับ สมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ นี่ฮะ คอลัมน์ร้อยรูปร้อยเหรียญ เซียนท่าพระจันทร์นะครับเล่มนี้ลงเหรียญหลวงพ่อผาง จิตตคุตโตนะครับ เนี่ย เหรียญรุ่นนี้นะครับ เนี่ยอันนี้หน้านี้ก็เป็นภาพชัดๆของเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ เนี่ย ต่อมาก็คอลัมน์คนเก่าเล่าเรื่องพระ รอบนี้ก็ลงเรื่องของ หลวงพ่อแดงนะครับ สองหลวงพ่อแดงนะครับคนละฟากทะเลก็คือหลวงพ่อแดงวัดใหญ่อินทรามฝั่งชลบุรีนะครับกับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐฝั่งจังหวัดเพชรบุรีนะครับคนละฟากอ่าวไทยกันนะครับนะฮะ ก็ลงเรื่อง เหรียญแล้วก็ลงเรื่อง ลงเหรียญของอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับทั้งสองอาจารย์นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ต่อมาก็เป็นคอลัมน์ ประวัติหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบนะครับ นี่ครับ ตอนที่1นะครับ ประวัติหลวงพ่อพริ้งพร้อมทั้งวัตถุมงคลของ หลวงพ่อนะครับ นี่ฮะ คอลัมน์นี้ก็เป็นต่อเนื่องมาเล่มที่3แล้วนะครับเป็นเรื่องของพระธรรมศาสตร์นะครับ ที่มีการจัดสร้างกันนะครับ เล่มนี้ลงพระกิ่งพปรธรรมศาสตร์60ปีนะครับ ศิษย์ธรรมศาสตร์ก็น่าจะลองหา หนังสือ สยามอมูเล็ตมาเก็บไว้นะครับเพราะจะลงเรื่องของการสร้างพระของมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ นี่ครับ อันนี้กริ่ง60ปี อันนี้กริ่งพระธรรมศาสตร์50ปี มาจำตะวันออกนะครับก็ เล่มนี้ลงเรื่องพระราชสารคำหับอักษรจีนและพระราชสารสุพรรณบัตรในพิธี พันธสถานแห่งชาติ พระราชวังโบราณกรุงไทเปนะครับ คอลัมน์ตามรอยพุทธศิลป์ เล่มนี้เป็นเรื่องของความเป็นมาของอักษรคโรสถีนะครับ เป็นอักษรโบราณ นะครับของอินเดียนี่ฮะ คอลัมน์พระปริทัศน์นะครับก็เป็นเรื่องของ อภินิหารพระพุทธรูปลอยน้ำอันนี้เป็นองค์ที่4แล้วนะครับก็คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็น หน้าที่ลงรูปถ่าย พระเครื่องนะครับยอดนิยมอันนี้ของ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนาะสมเด็จเนื้อระฆังเสาห้า อันนี้หลังยัน10นะครับ สวยงามมากนะครับ ก็หลวงพ่อพรหมเช่นกันนะครับอันนี้เหรียญใบสาเกนะครับ ครับจากนั้นก็จะเป็นคอลัมน์ของผู้สนับสนุนนิตยสารฉบับนี้แล้วนะครับก็จะลง ข้อมูลร้านวัตถุมงคลที่มีนะครับนี่ฮะ ครับเล่มนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ครับก็เดี๋ยวเราก็ดูกันเล่มต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับเล่มต่อไปเป็นเล่มที่26สำหรับ เล่มที่25ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ